ประเทศไทยเลยนะเขมรเขมร ขแมร์ ขแมร์ พูดให้ถูกอักษรเหมือนหนูว่าเป็นคนกัมพูชา เออเหมือนคนขแมร์
คำว่าเขมรมาจากไหนหลักฐานการเรียกชาวกัมพูชาว่าเขมรซึ่งเก่าแก่ที่สุด เท่าที่มีการค้นพบในปัจจุบัน คือศิลาจารึกเขมรสมัยก่อนพระนคร มีอายุราวพุทธศตวรรษที่ 12 ได้แก่ ศิลาจารึก KA 64 พบที่บ้านเมลบ เมลุก ตำบลโรกา อำเภอเปียเรียง จังหวัดไทยแรงกล่าวถึงทาสชาวเขมรโบราณ คำว่าเขมรในภาษาเขมรสมัยก่อนพระนคร ตรงกับคำว่าเขมรในภาษาเขมรสมัยพระนคร เมื่อถอดความหมายคำว่ากระยุมเขมร แล้ว น่าจะแปลว่าข้ารับใช้ที่เป็นชาวเขมร ในคือเรียกตนเองว่า เขมร มาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 12 นั่นเอง นอกจากจารึกดังกล่าวแล้ว ยังปรากฏการใช้คำว่าเขมรในภาษาเขมรสมัยก่อนพระนครว่ามีวิวัฒนาการทางเสียง ทำให้เสียงกอในภาษาเขมรสมัยก่อนพระนคร กลายเป็นเสียงขอในสมัยพระนครคำว่า เขมร จึงค่อยๆ กลายเป็นคำว่าเขมรในสมัยพระนคร และมีการใช้คำนี้ในศิลาจารึกอย่างน้อยจำนวนสองหลัก คือจารึก K 366 กล่าวถึงไตเสาเขมร อันหมายถึงข้ารับใช้หญิง เสา ชื่อเฉพาะที่เป็นชาวเขมร หลักฐานที่ชัดเจนสำหรับการใช้คำว่าเขมร ในฐานะคำที่ชาวเขมรสมัยพระนครเรียกตนเอง คือข้อความในศิลาจารึกปราสาทบรรทายชมา K 227 สร้างในสมัยพระเจ้าชัยวันที่ 7 พุทธศตวรรษที่ 18 เขียนด้วยอักษรเขมรโบราณจำนวน 29 บรรทัดมีข้อความตอนหนึ่งว่า บรรทูลให้มีราชพิธีณเสด็จนำชาวเขมร เมื่อภาษาไทยรับคำนี้มาใช้เพื่อเรียกชาวกัมพูชา จึงเขียนคำว่าเขมรอย่างไรก็ตามเขมรในภาษาไทย ซึ่งรับมาจากภาษาเขมรโบราณสมัยพระนคร ร่วมสมัยกับสุโขทัยและอยุธยา ออกเสียงตัวสะกดนออย่างชัดเจนแต่คำว่าเขมรในภาษากัมพูชากลับเปลี่ยนแปลงทั้งรูปเขียนและเสียงจากรากเหง้าในภาษาเขมรโบราณสมัยพระนครไป